ที่ชัยนาทคุณผู้ชมบ่อบาดาล คือในรายงานข่าวว่า เขาน่าจะซ่อมเครื่องจักรอยู่อะแล้วสายพานอีท่าไหนไม่รู้มันตกไปในบ่อบาดาล
อ๋อ
คนผู้ชายลงก่อน
โอ้ย
สามีลงมาก่อน นาน
อืม
นานปั๊บเมียตามลงไป ไม่ได้ขึ้นกลับมาทั้งคู่ครับ
โอ้โฮ
คุณผู้ชมครับกู้ภัยนะครับได้แค่มองอ้าวทำไมกู้ภัยได้แค่มองระเบิด
มันแคบมากเลยอะพี่เบิร์ต
แล้วแคบแล้วลึก10 เมตร
โอ้โห
นะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับตำบลนางลืออำเภอเมืองชัยนาทครับที่ก้นบ่อมีผู้เสียชีวิตนะครับ2ศพ นะครับศพที่อยู่ด้านล่างคือนายเพิ่มพูนพันศรีอายุ53ปี ศพที่อยู่ด้านบนขึ้นมาหน่อยคือนางวงเดือนพันศรีอายุ50ปีเป็นสามีภรรยากันคาดว่าขาดอากาศหายใจแล้วก็สูดก๊าซไข่เน่าเข้าไป กู้ภัยมานะครับที่บอกว่าได้แค่นะครับยืนดูเพราะอะไรคือกู้ภัยเนี่ยไม่มีอุปกรณ์สำหรับการลงบ่อลึก ติดต่อไปที่ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ คือ1ดึกแล้วด้วย2เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปออกพื้นที่ช่วยพื้นที่อื่นอยู่ แล้วก็แจ้งมาว่าเดี๋ยวจะเข้ามาช่วยกู้ศพเช้าวันนี้ครับโอ้ญาติผู้ตายเขาไม่พอใจกันครับคุณผู้ชมฮะบอกโอ้โห นะครับเสียใจอยู่แล้วที่ตายนะครับจะมาช่วยกู้ศพให้มันขึ้นเร็วหน่อยไม่ได้หรือ ไปถามนายบุญมีชาลีอายุ74ปีพ่อของนะครับ
รถไถรถที่อัพอยู่
ฝ่ายพี่ผู้หญิง
ปิกอัพมา
นะเล่าบอกว่าเย็นวันเกิดเหตุนะครับ13 พฤศจิกายนลูกเขยกับลูกสาวเนี่ย
เนี่ย
ทำอะไรหลังคาเหรอ
คือตรงนี้เขามีรถไถคุณผู้ชมรถไถไม่ได้ไถนาเลยนะคือรถไถเนี่ย
จากคุณรถ แล้วมันจะลงไปเอาไอ้
จอด เพื่อสูบน้ำเข้านา
สายพาน
ก็เลยจะมาทำหลังคาให้มันหน่อยจะมาทำหลังคาคลุมรถไถนาหน่อย
ไปล่างแต่
นะครับ คือเขาเนี่ยออกมาก็คือ
เรานึกว่ามันไม่ลงหรอก เราก็ไม่หยุดยางแปลงโน้นไง
นะครับคุณบุญมีออกมาเนี่ย นะครับอยู่นาอีกแปลงหนึ่ง
แล้วหลานมันมาจาก
คิดว่าทั้งคู่เนี่ย ก็
ฉีดยา
คงไม่ลงหรอกมั้ง
พ่อแก
ไม่ลงไม่บ่อแล้วก็เลยไม่ได้เตือน
แม่ไปนอนนาแปลงโน้นหรือ
นะครับแต่พอกลับมาอ้าว
เอ๊ะแม่ยังไม่มากินข้าวเหรอ
ไปไหนกันน่ะโอ้ใจไม่ค่อยดีแล้วพอก้มไปดูในบ่อลงบ่อไปจริงๆครับ
มาว่ายัง แล้วก็รีบมา รถไถรถที่อัพอยู่อ่ะ แล้วมันจะลงไปเอาไอ้
อะไร
สายพาน
ทำหล่นแบงล่าง
สายพานมันตกลงไปล่างแต่เรานึกว่ามันไม่ลงหรอกเราก็ไม่หยุดยางแปลงโน้นไง
อืม
แล้วหลานมันมาจากฉีดยา พ่อแกแม่ไปนอนนาแปลงโน้นหรือเฮ้ย เอ๊ะแม่ยังไม่มากินข้าวเหรอมาว่ายังแล้วก็รีบมานี่มันต้องมีอะไรอย่างเนี้ยรถไม่กลับอ่ะ
อื
รถจะไม่กลับ
ม
ก็วิ่งเข้ามาบ่อเลยไง
ก็เลยไปดูในบ่อ อืม
ก็เห็นในบ่อเลย บ่อหมดแรงเนี่ยหมด
คุณผู้ชมครับ
แล้วมันจะลงไปเอาไอ้
มาดูสถิติตรงนี้หน่อยนะ
พาน
คือตอนนี้หมดฝนแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เข้าหนาวแล้วใช่ไหมดอมน้ำแข็ง
ใช่
จากเนี้ยมันจะหนาวแล้วเดี๋ยวจะแล้งตอนนี้ชาวบ้านชาวนาชาวไร่ชาวสวนเริ่มจะปรับปรุงบ่อบาดาล
อ๋อ
จะมีการลงบ่อกันเยอะละคุณผู้ชมครับที่ชัยนาท ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าตั้งแต่ต้นปีย้อนไปปีนี้แหละปีนี้เนี่ย มีผู้เสียชีวิตจากการลงไปทำงานในบ่อบาดาลมาแล้ว3ศพครับ
โอ้โฮ
นะครับแล้วเมื่อรวมกับผู้เสียชีวิต2ศพล่าสุดเป็น5ศพแล้วครับชัยนาทครับ ยังไงคนที่จะต้องลงดูแลบ่อบาดาลก็ดูข่าวนี้แล้วก็ ระวังหน่อยนะครับคุณผู้ชมเป็นห่วงจริงฮะแหมจะ
อืม
พอ
ถึงหน้ามันแล้วนะ
แล้วพอพี่เบิร์ตบอกว่าเข้าหนาวแล้วเนี่ยลืมเลยอ่ะวันนี้ไม่ได้จัดกระเป๋าไปสุโขทัยไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวอะไรมาเลยพี่น้องสุโขทัย